ราคาพระแท้สัปดาห์นี้ จะพาไปรับชมกับสุดยอด 13 อันดับของพระเครื่องและวัตถุมงคลยอดนิยม ที่ได้มีการเช่าหาเปลี่ยนมือกันที่ผ่านมา เดี๋ยวเราจะไปติดตามกันนะครับว่า จะมีพระเครื่องและวัตถุมงคลยอดนิยมรุ่นไหน อยู่ในอันดับที่เท่าไรกันบ้าง แต่ก่อนที่จะไปรับชม ก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันก่อนด้วยนะครับ ไปเริ่มต้นกันกับ อันดับที่ 13 พระชัยหม่อมมิตรหลวงปู่สุข พระชัยหม่อมมิตรเนื้อผงคลุกรัก หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า สร้างถอดพิมพ์มาจากพระชัยวัดกรมขุนมรุพงศ์สิริพัฒน์โดยสมเด็จพระสังฆราชแพรเป็นเจ้าพิธีอาราธนาพระสงฆ์หลวงปู่สุขเป็นประธานในพิธี โดยในครั้งนั้นเรียกขานกันว่าพระชัยหม่อมมิตร และพระผงคลุกรักนี้สร้างขึ้นในปี 2461 ซึ่งเป็นเนื้อเดียวกับพระพิมพ์แจกแม่ครัวของหลวงปู่สุข สันนิษฐานว่าสร้างในจำนวนหลักร้อยองค์เท่านั้นเอง ซึ่งพระชัยหม่อมมิตรหลวงปู่สุของค์ที่ปรากฏอยู่ในภาพ มีราคาการเช่าหาบูชาเปลี่ยนมือกันอยู่ที่ 60,000 บาท อันดับที่ 12 พระกรุวัดถ้ำเสือ พิมพ์จิ๋ว พระถ้ำเสือ เป็นพระเนื้อดินเผาผสมว่านเกสรวิเศษต่างๆ ที่มีความละเอียดสูง พื้นผิวองค์พระแน่นหนึบ ปราศจากความเหี่ยวย่น แต่แฝงไปด้วยความเก่าแก่และเข้มขลัง พุทธศิลปะของพระถ้ำเสือ เป็นแบบอู่ทองล้อทวารวดี ที่มีความโดดเด่นและมีเอกลักษณ์เฉพาะอย่างชัดเจน พิมพ์ทรงส่วนใหญ่จะมีลักษณะคล้ายกับเขี้ยวเสือ มีขนาดเล็กบ้างใหญ่บ้างแตกต่างกันไป โดยสามารถแยกเป็นพิมพ์หลักๆได้ก็คือ พิมพ์ใหญ่ พิมพ์กลาง พิมพ์เล็ก และพิมพ์ต้อหรือพิมพ์จิ๋วนั่นเอง ซึ่งพระกรุวัดถ้ำเสือพิมพ์จิ๋วองค์ที่ปรากฏอยู่ในภาพ มีราคาการเช่าหาบูชาเปลี่ยนมือกันอยู่ที่ 80,000 บาท อันดับที่ 11 พระสมเด็จคะแนน 100 ปีเนื้อเงิน ปฐมเหตุแห่งการจัดสร้างวัตถุมงคลรุ่น 100 ปีนี้ สืบเนื่องมาจากวัดระฆัง เป็นพระอารามหลวงชั้นโท ระดับวรมหาวิหาร ที่มีประวัติการสร้างมาตั้งแต่สมัยก่อตั้งกรุงรัตนโกสินทร์ทำให้ถาวรวัตถุต่างๆ มีสภาพที่ชำรุดทรุดโทรม จึงมีความจำเป็นต้องบูรณะปฏิสังขรณ์อย่างเร่งด่วน โดยต้องใช้เงินทุนเป็นจำนวนมาก ขณะที่กำลังของทางวัดเองยังมีไม่เพียงพอ ขณะเดียวกัน หม่อมหลวงเนื่องพรสุทัศน์ได้อ่านพบวันมรณภาพของสมเด็จพระพุทธาจารย์โต ตรงกับวันที่ 22 มิถุนายน ปี 2415 สิริอายุได้ 85 ปี ซึ่งจะครบ 100 ปี ในวันพฤหัสบดีที่ 22 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2515 เห็นว่าเป็นนิมิตหมายกำหนดการที่ดีในการจัดสร้างวัตถุมงคล เพื่อระดมเงินทุนบูรณะหอพระไตรปิฎก จึงจัดทำเป็นโครงการขึ้น โดยใช้ชื่อว่า โครงการสร้างปูชนียวัตถุเพื่อเป็นอนุสรณ์ครบ 100 ปี แห่งมรณภาพของเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี ณ วัดระฆังโคสิตาราม จังหวัดธนบุรี ซึ่งพระสมเด็จคะแนน 100 ปี เนื้อเงินพิมพ์จิ๋ว องค์ที่ปรากฏอยู่ในภาพ มีราคาการเช่าหาบูชาเปลี่ยนมือกันอยู่ที่ 80,000 บาท และที่สุดของ 10 อันดับพระเครื่อง ที่ได้มีการเช่าหาเปลี่ยนมือกันแพงที่สุด จะมีอะไรกันบ้างนั้นที่ติดอันดับ 1 ใน 10 และเป็นที่สุดของพระเครื่อง เริ่มกันกับอันดับที่ 10 พระปิดตาณหัวเข่าหลวงปู่เอี่ยมพิมพ์เล็ก กล่าวกันว่าเมื่อหลวงปู่เอี่ยมท่านมาอยู่วัดหนังได้ระยะหนึ่ง คือเมื่อประมาณปีพุทธศักราช 2448 ท่านก็เริ่มสร้างพระเนื้อไม้แกะและพระปิดตาฐานบัวที่เคยสร้างไว้ที่วัดโคนอน สลับกับการสร้างพระกิ่ง พระอุดก้นด้วยชันโรง พระปิดทวารยันยุ่ง พระปิดทวารหน้าหัวเข่า พระปิดทวารหัวบานเย็น พระปิดตาหมากทุย พระปิดทวารพิมพ์ประกบ พิมพ์เข้าตอกแตก และพระปิดตาพิมพ์สังคติที่ประมาณพิมพ์ไม่ได้อีก หลวงปู่เอี่ยมได้สร้างพระแบบองค์พระควัมบดี เป็นลำดับไปด้วยเนื้อไม้ เนื้อสำริดแก่เงิน เนื้อสำริดแก่ทอง เนื้อชินเงิน เนื้อตะกั่วผสมชิน เนื้อเมฆพัด เนื้อผงต่างๆ เนื้อผงคลุกลัก รวมถึงเนื้อผงใบลานก็มีได้สร้างเอาไว้ด้วยเช่นกัน ซึ่งพระปิดตาหน้าหัวเข่าหลวงปู่เอี่ยมพิมพ์เล็ก องค์ที่ปรากฏอยู่ในภาพ มีราคาการเช่าหาบูชาเปลี่ยนมือกันอยู่ที่ 80,000 บาท อันดับที่ 9 พระนาคปรกใบมะขามเจ้าคุณสุนทร พระนาคปกใบมะขามของท่านเจ้าคุณสุนทรสมาจารย์วัดกัลยาณมิตร เป็นหนึ่งในพระปกใบมะขามเบญจภาคี ที่วงการพระจัดอันดับเป็นเบญจภาคีพระปกใบมะขาม ซึ่งมีดังนี้ก็คือ 1. พระปกใบมะขามเจ้าคุณสนิทวัดท้ายตลาด 2. พระปกใบมะขามหลวงปู่สุขวัดป่าคลองมะขามเท่า 3. พระนาคปกใบมะขามเจ้าคุณสุนทรวัดกัลยา 4. พระนาคปรกใบมะขามหลวงปู่ใจวัดเสด็จ และ 5. พระนาคปรกใบมะขามของสมเด็จพระพุทธจารย์นวมวัดอนงคาราม พระนาคปรกใบมะขามของท่านเจ้าคุณสุนทร ลักษณะเป็นเหรียญปั๊มขนาดเล็ก ด้านหน้ามีพญานาคอยู่บนเศียรพระพุทธ7เศียร ใต้พระพุทธเป็นลำตัวพญานาคขดอยู่3ชั้น ด้านหลังเหรียญมีลักษณะเรียบ พระปกใบมะขามวัดกัลยาณมิตร นับได้ว่าเป็น1ใน5ของสุดยอดพระปกใบมะขามของเมืองไทย ซึ่งพระนาคปรกใบมะขามเจ้าคุณสุนทร องค์ที่ปรากฏอยู่ในภาพ มีราคาการเช่าหาบูชาเปลี่ยนมือกันอยู่ที่ 100,000 บาท อันดับที่ 8 เหรียญหลวงพ่อโสธรลงยาสีเหลือง เหรียญเสมาหลวงพ่อโสธร จังหวัดฉะเชิงเทรารุ่นหลังรอจุดพอจุดนี้ สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 2509 ลักษณะเป็นเหรียญปั๊มรูปทรงเสมาหูในตัว ด้านหน้าเหรียญเป็นรูปจำลองหลวงพ่อพระพุทธโสธรเต็มองค์ มีข้อความว่าหลวงพ่อโสธร พื้นเหรียญลงยาสีเหลือง ด้านหลังเหรียญตรงกลางเป็นยันห้า ข้างบนมีข้อความว่า วัดโสธรวรารามวรวิหาร ข้างล่างมีข้อความว่า จังหวัดฉะเชิงเทรา 2509 ด้านล่างสุดมีอักษรย่อรอจุดพอจุด ซึ่งหมายถึงพระราชพุทธิรังสี ผู้ที่จัดสร้างเหรียญรุ่นนี้นั่นเอง ซึ่งเหรียญหลวงพ่อโสธรลงยาสีเหลือง องค์ที่ปรากฏอยู่ในภาพ มีราคาการเช่าหาบูชาเปลี่ยนมือกันอยู่ที่ 180,000 บาท อันดับที่ 7 เหรียญพระแก้วมรกตบล็อกเจนีวาเนื้อเงิน เหรียญพระแก้วมรกตมีการจัดพิธีพุทธาภิเษกอย่างยิ่งใหญ่ โดยรวมพระเกจิชื่อดังในยุคนั้นเข้าร่วมอธิษฐานจิต อาทิ พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชินวรสิริวัฒน์ สมเด็จพระสังฆราชเจ้า สมเด็จพระสังฆราชแพรวัดสุทัศน์ สมเด็จพระพุทธาจารย์นวมวัดอนง หลวงพ่อคงวัดซัมป่างาม หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วเป็นต้น การจัดสร้างเหรียญพระแก้วมรกตปีพุทธศักราช 2475 ฉลองกรุง 150 ปี จัดสร้างเป็นเนื้อทองคำ เนื้อเงิน นิกเกิล เนื้อทองแดง โดยริมขอบเหรียญด้านหลัง จะมีอักษรประทับชื่อผู้ผลิต แบ่งเป็น2บล็อกได้แก่ บล็อกนอกและบล็อกใน บล็อกนอกหรือบล็อกเจนีวา คือบล็อกที่สั่งทำจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เป็นบล็อกที่ได้รับความนิยมมากที่สุด ซึ่งเหรียญพระแก้วมรกตบล็อกเจนีวาเนื้อเงิน องค์ที่ปรากฏอยู่ในภาพ มีราคาการเช่าหาบูชาเปลี่ยนมือกันอยู่ที่ 180,000 บาท อันดับที่ 6 เหรียญหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวรุ่นแรก เหรียญปั๊มรูปเหมือนรุ่นแรกปี 2481 นี้ หลวงพ่อดิ่งสร้างในโอกาสทำบุญอายุครบ 61 ปี และเป็นที่ระลึกที่ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระครูชั้นสัญญาบัตร ที่พระครูพิบูลคณารักษ์ตำแหน่งเจ้าคณะแขวงอำเภอบางปะกงอีกด้วย โดยสร้างเป็นเนื้อทองแดง และมีการเพิ่มสร้างเนื้อเงินลงยา ซึ่งเป็นเนื้อพิเศษสำหรับแจกกรรมการ ซึ่งมีจำนวนน้อยมาก พุทธลักษณะเป็นเหรียญปั๊ม หูเชื่อม ด้านหน้ายกขอบโดยรอบ ตรงกลางเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อดิ่งครึ่งองค์ มีอักษรไทยกำกับโดยรอบว่า พระครูพิบูลคณารักษ์ เจ้าคณะแขวงอำเภอบางปะกง วัดอุสภาราม ฉะเชิงเทรา ด้านหลังยกขอบโดยรอบ ตรงกลางเป็นยัน ภายในบรรจุอักขระขอม ล่างสุดเป็นปีพ.ศ.ที่สร้างก็คือพ.ศ. 2481 ซึ่งพุทธานุภาพนั้นสูงทางด้านเมตตาและแคล้วคลาดคงกระพันชาตรี ซึ่งเหรียญหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวรุ่นแรก องค์ที่ปรากฏอยู่ในภาพ มีราคาการเช่าหาบูชาเปลี่ยนมือกันอยู่ที่ 180,000 บาท และที่สุดของ 5 อันดับพระเครื่องที่ได้มีการเช่าหาเปลี่ยนมือกันแพงที่สุด จะมีอะไรกันบ้างนั้นที่ติดอันดับ 1-5 และเป็นที่สุดของพระเครื่องในสัปดาห์นี้ เริ่มกันกับ อันดับที่ 5 เหรียญกะลาลาหู อาจารย์ปิ่น พระราหูกะลาแก่ พระอาจารย์ปิ่นวัดศรีสะทองจังหวัดนครปฐม พระอาจารย์ปิ่นท่านเป็นลูกศิษย์คนสำคัญที่สืบทอดวิทยาคมต่างๆ รวมถึงตำราการสร้างราหูกะลาแกะและวัวธนูมาจากหลวงพ่อน้อยวัดศรีสะทอง นอกจากนี้สมัยที่หลวงพ่อน้อยยังมีชีวิตอยู่นั้น พระอาจารย์ปิ่นท่านยังเป็นผู้ช่วยหลวงพ่อน้อยลงจานอักขระที่กะลาอีกด้วย ราหูอมจันทร์ของวัดศรีสะทองนั้น เป็นการสร้างตามตำรับใบลานจานอักขระขอมลาวที่นำมาจากประเทศลาวโดยตรง แกะจากกะลาตาเดียว ซึ่งถือว่าเป็นวัตถุอาถรรพ์ที่มีดีในตัวตามธรรมชาติ โดยเฉพาะทางด้านมหาอุดคงกระพันเป็นเมตตามหานิยม มหาลาภช่วยเสริมดวงชะตาหนุนค้ำดวง ป้องกันคุณไสยและยังป้องกันภัยอันตรายต่างๆได้ดีอีกด้วย ซึ่งเหรียญกะลาราหูอาจารย์ปิ่น องค์ที่ปรากฏอยู่ในภาพ มีราคาการเช่าหาบูชาเปลี่ยนมือกันอยู่ที่ 200,000 บาท อันดับที่ 4 เหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐรุ่นแรกเมื่อวันที่ 5 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2502 หลวงพ่อแดงท่านได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระครูญาณวิลาสพร้อมทั้งรับพระราชทานสัญญาบัตรพัดยศ ลูกศิษย์จึงได้ทำการฉลองสมณศักดิ์ให้ท่าน ในการนี้ท่านได้สร้างเหรียญขึ้นเพื่อแจกจ่ายให้กับผู้ที่มาร่วมงาน นับว่าเป็นเหรียญรุ่นที่ 1 ของท่าน สร้างเป็นเหรียญทองแดงรมดำจำนวน 15,000 เหรียญ และสร้างเป็นเหรียญเนื้อเงินจำนวน 83 เหรียญ เท่ากับจำนวนอายุของท่านที่ย่างเข้าปีที่ 83 นั่นเอง ซึ่งเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐรุ่นแรก องค์ที่ปรากฏอยู่ในภาพ มีราคาการเช่าหาบูชาเปลี่ยนมือกันอยู่ที่ 250,000 บาท และที่สุดของ 3 อันดับพระเครื่องที่ได้มีการเช่าหาเปลี่ยนมือกันแพงที่สุด และเป็นที่สุดของพระเครื่อง เริ่มกันในอันดับที่ 3 เหรียญรูปเหมือนหันข้างรุ่นเศรษฐี พระมหาสุรศักดิ์วัตถุมงคลที่หลวงพ่อพระมหาสุรศักดิ์จัดสร้าง ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ทั้งในประเทศและต่างประเทศ เช่นเหรียญปั๊มรุ่นที่ 1 เหรียญรุ่นเศรษฐี พระกริ่ง เหรียญหล่อรุ่นที่ 1 เหรียญฟาต้าไฉ รูปหล่อและพระผงต่างๆเป็นต้น เนื่องด้วยสาเหตุที่ผู้นำไปใช้และผู้ที่บูชา เพื่อเป็นความสิริมงคล เกิดผลเมตตาแคล้วคลาดอย่างน่าอัศจรรย์ใจ และมีประสบการณ์เป็นอย่างดี เพื่อนำรายได้ไปสร้างศาลามหาปราบหลังใหม่ พร้อมทั้งประดิษฐานรูปเหมือนหลวงปู่แจ้ง อดีตเจ้าอาวาสวัดประดู่ พระครูวิสารหรือพระมหาสุรศักดิ์เจ้าอาวาสรูปปัจจุบัน จึงได้จัดสร้างเหรียญรูปเหมือนหันข้างรุ่นเศรษฐี เพื่อนำรายได้ไปสร้างศาลามหาปราบหลังใหม่ พร้อมทั้งประดิษฐานรูปเหมือนหลวงปู่แจ้ง การจัดสร้างมีดังนี้ก็คือ 1. ชุดเหรียญทองคำสร้าง 99 ชุด 2. ชุดกรรมการอุปถัมภ์สร้าง 1,199 ชุด 3. เหรียญทองสัตตโลหะสร้าง 8,000 เหรียญ 4. ชุดทองคำกรรมการสร้าง 9 ชุด 5. ชุดเหรียญหลังเรียบแจกเฉพาะกรรมการที่ร่วมงานสร้าง 29 ชุด 6. เหรียญกลมเล็กหลังยันสร้าง 20,000 เหรียญ โดยสร้างไว้ให้ท่านพระมหาสุรศักดิ์แจกทานในวันงานนั่นเอง ซึ่งเหรียญรูปเหมือนหันข้างรุ่นเศรษฐีพระมหาสุรศักดิ์องค์ที่ปรากฏอยู่ในภาพ มีราคาการเช่าหาบูชาเปลี่ยนมือกันอยู่ที่ 350,000 บาท อันดับที่ 2 เหรียญที่ระลึกงานสมโภชพระพุทธนรสีห์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้มีพิธีสมโภชพระพุทธนรสีห์และผูกพัทธสีมา วัดเบญจมบพิตรในวันที่ 12 ถึง 18 มีนาคม ปีพุทธศักราช 2442 ในงานสมโภชดังกล่าว มีการจัดสร้างเหรียญขึ้นเพื่อเป็นที่ระลึก เหรียญที่ระลึกการสมโภชพระพุทธนรสีห์และการผูกพัทธสีมา วัดเบญจมบพิตรหรือที่เรียกกันอีกชื่อหนึ่งว่า เหรียญเลข 5 มีการจัดสร้างเป็นเนื้อเงิน เนื้อทองแดง และเนื้อเงินกระไหลทอง นอกจากนี้ยังมีเหรียญลงยาสีน้ำเงินสำหรับแจกกรรมการอีกด้วย เหรียญที่ระลึกการสมโภชพระพุทธนรสีห์และการผูกพัทธสีมาวัดเบญจมบพิตรนี้ แม้จะไม่ปรากฏรูปขององค์พระ แต่นับเป็นเหรียญที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นที่เลื่องลือในพุทธคม และยังเป็นที่เสาะแสวงหาของพุทธศาสนิกชนในระดับสูง เนื่องด้วยมีเกจิอาจารย์ชื่อดัง ร่วมทำพิธีปลุกเสกในครั้งนั้นอย่างมากมาย ซึ่งเหรียญที่ระลึกงานสมโภชพระพุทธนรสีห์องค์ที่ปรากฏอยู่ในภาพ มีราคาการเช่าหาบูชาเปลี่ยนมือกันอยู่ที่ 400,000 บาท และที่สุดของพระเครื่องที่ได้มีการเช่าหาเปลี่ยนมือกันแพงที่สุด และเป็นสุดยอดพระเครื่องในสัปดาห์นี้ได้แก่ เหรียญเม็ดไข่ปลาหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ พระครูนิวาสธรรมขันธ์หรือหลวงพ่อเดิมพุทธสโรวัดหนองโพอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ เทพเจ้าแห่งเมืองสี่แคว วัตถุมงคลของท่านมีหลายอย่างอาทิ นางกวัก ราชสีห์ ตะกรุด ผ้ายันรอยเท้า มีดหมอ แหวน และพระเครื่องต่างๆ หลวงพ่อเดิมท่านมีลูกศิษย์มาขอศึกษาวิชาพุทธคมมากมาย เช่นหลวงพ่อกันวัดเขาแก้ว หลวงพ่อกวยวัดโคสิตาราม หลวงพ่อเชื้อวัดใหม่บำเพ็ญบุญเป็นต้น หลวงพ่อเดิมท่านมีรูปร่างสูงใหญ่ และมีอิริยาบถที่งามสง่า จึงเป็นที่เคารพยำเกรงของบุคคลทั่วไป เหรียญเม็ดไข่ปลาหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ เนื้อเงิน เป็นเหรียญขนาดเล็ก หายากมาก มีทั้งแบบหลังยันและแบบหลังเรียบ สร้างขึ้นเมื่อราวประมาณปีพุทธศักราช 2485 เหรียญนี้เป็นที่ยอมรับกันเป็นมาตรฐานของวงการ เหรียญไข่ปลาของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์ รายละเอียดด้านหลังทั้งหมดจะมี 3 แบบ แบบที่ 1 ด้านหลังจะมียันนูนบนพื้นเหรียญ แบบที่ 2 จะเป็นแบบเหรียญหลังเรียบมีจา และแบบที่ 3 จะเป็นแบบหลังเรียบไม่มีจา ซึ่งเหรียญเม็ดไข่ปลาหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพองค์ที่ปรากฏอยู่ในภาพ มีราคาการเช่าหาบูชาเปลี่ยนมือกันอยู่ที่ 400,000 บาท และทั้งหมดนี้ก็คือ ราคาการเช่าหาเปลี่ยนมือของพระเครื่อง และวัตถุมงคลยอดนิยม ที่ทางราคาพระแท้ได้รวบรวมข้อมูลนำมาเสนอให้คุณผู้ชมได้รับชมและศึกษากัน ในสัปดาห์หน้าจะมีพระเครื่องและวัตถุมงคลยอดนิยมอะไร ที่ได้เข้ามาอยู่ในการจัดลำดับของราคาพระแท้คอยติดตามรับชมกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ
เอาละครับสำหรับโปรโมชั่นของหนังสือพระเครื่องเมืองไทยร้อยล้านยอดนิยมเล่ม2มาแล้วครับ ผมจัดโปรโมชั่นสำหรับ นะครับผู้ที่จะคิดว่าเป็นการลงทุน ผมจัดโปรโมชั่นชุดพิเศษซุปเปอร์ VIP เลยนะครับท่านจองหนังสือพระเครื่องเมืองไทยเล่ม2นะยอดนิยมนะชุดโปรโมชั่นคือ5เล่ม ผมแถมนี่ครับ เล่ม1 1เล่มทันที เล่ม1เนี่ยตอนนี้มูลค่าเล่ม1 6,000 บาท ผมแถมให้เลยนะครับให้แค่100ชุดเพราะว่าอะไรเพราะว่าผมมีหนังสือเนี่ยนะครับประมาณ100กว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยผมให้ท่านหมดไม่ได้ผมมี100ชุดนะครับ สต็อกนี้เป็นสต็อกชุดแรกนะครับไม่ได้พิมพ์เสริมนะเป็นสต็อกชุดแรกนะครับ5เล่ม 12,500 บาทนะครับ5เล่ม 12,500 บาทและแถมหนังสืออันนี้1เล่มทันทีเล่ม1 1เล่มทันทีท่านจะไปหาที่ไหนครับไม่มีอีกแล้วรีบจองนะครับโปรโมชั่นมีแค่ หมดแล้วหมดเลยโปรโมชั่นมีแค่100เล่มหมดแล้วหมดเลยไม่มีแล้วนะครับผมต้องบอกว่าเอาแค่100ท่านแรก100ท่านแรกเท่านั้น5เล่มนะครับ5เล่ม 12,500 บาทแถม เล่ม1 1เล่มนะครับและถ้าท่านจองปกติเนี่ยจะบวกค่าส่งเล่มละ300 5เล่มบวกค่าส่ง500ครับทั้งหมดเลยพร้อมส่งเลยนะครับทักเข้ามาเลยครับทักเข้ามาเลยทักเข้ามาตามรหัสเลยนะครับ E24 E24 กดมาเลย E24 ใส่รหัสมาเลยครับ E24 แล้วจำนวนกี่ชุด1ชุด2ชุด3ชุดสำหรับนักลงทุนเท่านั้นผมบอกให้ลงทุนหนังสือผมยังไงก็กำไรผมการันตีได้เลยนะครับโอเคครับรีบจองเข้ามาแล้วครับหมดแล้วหมดเลยครับ
สนับสนุนโดย บริษัทพระเครื่องเมืองไทยจำกัด หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสยามนนทบุรี วัดราชประคองธรรม ร้านพระเครื่องนพดล พันทิพย์งามวงวาน ร้านพระเครื่องประเสริฐ โดยออสเลี่ยมทอง นิตยสารพระท่าพระจันทร์ หนังสือพระดีการันตีพระแท้ โดยทีมงานนิตยสารพระท่าพระจันทร์ พบกับ การออกบัตรรับรองพระแท้รูปแบบใหม่ ที่มาพร้อมเทคโนโลยีใหม่ ป้องกันการปลอมแปลงอย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นพระใหม่หรือเก่า เราบริษัทพระเครื่องเมืองไทย ร้านพระเครื่องโทนบางแค เจ้าสัวสยาม พร้อมรอให้บริการท่าน หากท่านใดสนใจ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ เพจโทนบางแค FC หรือโทร 02 953 5587 สนใจติดต่อโฆษณาโทร 087 349 6028